ช่วงนี้นะครับราคาปุ๋ยก็พุ่งขึ้นสูงมากนะครับโดยเฉพาะยูเรียนะครับที่ราคาพุ่งขึ้นสูงถึงกระสอบละ 800 ถึง 900 บาทเลยทีเดียว ก็แล้วแต่พื้นที่นะครับบางพื้นที่ก็ 800 บางพื้นที่ก็ 850 บางพื้นที่ก็ 900 นะครับแล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่เกรดนะครับ ก็ทำให้เกษตรกรเราโอดครวญกันนะครับ เพราะว่า ราคาผลผลิตที่ได้นะครับมันสวนทางกับราคาปุ๋ยที่สูงขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาตามล่ากันว่า ปุ๋ยเคมีมันมีมาอย่างไรมันเป็นมาอย่างไรนะครับทำไมมันถึงมีราคาแพงนะครับ ก็โดยทั่วไปนะครับมนุษย์เราเนี่ย ถือว่าเก่งมากนะครับ รู้ว่าพืชต้องการอาหารอะไร นะครับ ก็เสิร์ฟ อาหารประเภทนั้นให้พืชนะครับไม่ว่าจะเป็น ธาตุอาหารตัว N ตัว P ตัว K นะครับ เพราะว่าถ้าปล่อยให้พืชเจริญเติบโตเองตามธรรมชาติก็จะไม่ได้ผลผลิตตามต้องการนะครับบางพื้นที่ดินไม่ดีก็ไม่สามารถที่จะนำแร่ธาตุจากดินไปใช้ได้เร็วขึ้นนะครับ เราจึง ให้ปุ๋ยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว N ตัว P ตัว K นะครับซึ่งผมได้กล่าวไปแล้วว่าตัว N ตัว P ตัว K คืออะไร เราก็จะมาสรุปคร่าวๆให้ฟังนะครับว่าปุ๋ยตัว N ตัว P ตัว K คืออะไรตัว N ก็คือไนโตรเจนไนโตรเจนก็คือปุ๋ยที่ช่วยในการบำรุงใบนะครับ ตัว P ก็คือฟอสฟอรัส ก็คือปุ๋ยที่ช่วยในการบำรุง ดอกนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือโพแทสเซียมก็คือปุ๋ยที่ช่วยในการบำรุงผลนั่นเองนะครับ NPK ใบดอกผลนะครับตามที่ผมได้กล่าวมาในคลิปก่อนๆนะครับ ทีนี้เราก็มาเจาะกันนะครับว่าปุ๋ยตัว N ตัว P ตัว K เนี่ย มันมายังไงมันมีแหล่งที่มาที่ไปยังไงนะครับ ทำไมมันถึงมีราคาแพงก็มาดูปุ๋ยตัว N กันปุ๋ยตัว N นะครับก็คือปุ๋ยแอมโมเนียนะครับปุ๋ยแอมโมเนียก็จะผลิตจากก๊าซธรรมชาติและก็อากาศนะครับ เราก็รู้อยู่ในทั่วไปว่าอากาศเนี่ยเราไม่ต้องซื้อไม่ต้องหานะครับก็มีอยู่ทั่วๆไปนะครับ แต่ว่าก๊าซธรรมชาติเนี่ยเราก็ต้องซื้อหานะครับ และยิ่งก๊าซธรรมชาติเนี่ยสามารถแปรรูปให้เป็นพลังงานได้หลายรูปแบบนะครับ และยิ่งเมื่อน้ำมันแพงคนก็หันมาใช้ก๊าซธรรมชาติมากขึ้น นะครับ ก็ยิ่งทำให้ปุ๋ยราคาแพงขึ้นนะครับ นี่คือปัจจัยหลักของการที่จะทำให้ปุ๋ยแพงนะครับ สำหรับแอมโมเนีย และก็ยูเรียนะครับประเทศไทยก็ไม่สามารถที่จะ ผลิตได้นะครับจึงมีการนำเข้าจากต่างประเทศนะครับ แหล่งผลิตแอมโมเนีย และยูเรียนะครับก็จะเป็นแหล่งที่ผลิตก๊าซธรรมชาติได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตะวันออกกลาง ยูเครนนะครับแถวๆบ้านเราก็น่าจะเป็นแถวอินโดนีเซียนะครับ ซึ่งในปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยประเทศไทยนำเข้าแอมโมเนียมากกว่า เกือบแสนตันนะครับและก็ยูเรียเนี่ยมากกว่าล้านตันนะครับ สำหรับ ปุ๋ยตัวต่อมานะครับก็คือปุ๋ยตัว P ตัว P ก็คือฟอสฟอรัสนะครับซึ่งผลิตจากหินฟอสเฟตนะครับโดยทั่วไปแล้วนะครับ หินฟอสเฟตเนี่ยก็พอมีบ้างอยู่ในประเทศไทยนะครับ แต่ไม่ได้คุณภาพพอที่จะผลิตเป็น ปุ๋ย ได้นะครับไม่รู้เป็นไรนะครับประเทศไทยเนี่ยมีแหล่งผลิตแต่ไม่ค่อยได้คุณภาพแหล่งผลิตที่ได้คุณภาพก็จะเป็นแถวๆประเทศจีนนะครับโมร็อกโกจอร์แดนแอฟริกาใต้นะครับสำหรับขั้นตอนในการทำปุ๋ยตัว P นะครับก็โดยคร่าวๆนะครับก็จะนำหินฟอสเฟตเนี่ยนะครับมาบดละเอียด บดให้ละเอียดเลยแล้วก็ มาทำปฏิกิริยากับกรดกำมะถันนะครับแล้วก็จะได้เป็น กรดฟอสฟอริกซึ่งเป็นสารตั้งต้นในการทำปุ๋ยตัว P นะครับทีนี้เรามาดูว่า เมื่อ หินฟอสเฟตมีราคาแพงปุ๋ยก็มีราคาแพงด้วยนะครับ และก็กรดกำมะถันมีราคาแพงปุ๋ยก็มีราคาแพงด้วยนะครับเพราะทั้งสองอย่างเนี่ย เป็นสารตั้งต้นในการประกอบกันในการทำเป็นกรดยูริกนะครับ ในปัจจุบันนี้นะครับประเทศไทยนำเข้าแม่ปุ๋ยเพื่อผลิตเป็นปุ๋ยตัว P นะครับมากกว่าปีละ 300,000 ตันนะครับไม่ว่าจะเป็นอเมริกาบ้างโมร็อกโกบ้างจีนบ้างนะครับและก็ประเทศอื่นๆบ้างนะครับ สำหรับปุ๋ยอีกตัวหนึ่งนะครับตัวสุดท้ายก็คือปุ๋ยตัว K นะครับตัว K นั่นก็คือแร่โพแทสนะครับแร่โพแทสนี่ก็สามารถที่จะขุด ได้จากดินนะครับหาได้จากดินนั่นแหละครับโดยทั่วๆไปแล้วครับแร่โพแทสเนี่ยในประเทศไทยก็มีนะครับ จะมีอยู่ในที่ชัยภูมิ อุดรนะครับ แต่ว่ามันมีข้อ เรียกร้องกันอยู่ว่าชาวบ้านแถวนั้นน่ะ ไม่ให้มีการขุดแร่พวกนี้ไปใช้เพราะว่าจะส่งผลต่อระบบนิเวศหรือว่าส่งผลต่อ พื้นที่ รอบข้างนะครับ ซึ่งชาวบ้านก็จะมีข้อโต้แย้งกันมากมายนะครับก็ไม่รู้เป็นไรนะครับ ก็มีของดี แต่ก็ไม่ได้ใช้ก็ไม่รู้เป็นไรนะครับแต่ว่าก็ลองพิจารณากันดูมันจะเป็นยังไงถ้าเรามาใช้มันจะเกิดผลยังไงแต่ถ้าเราไม่มาใช้ มันจะขาดแคลนกันยังไงนะครับก็ลองพิจารณากันดูนะครับก็ด้วยเหตุนี้นะครับประเทศไทยไม่สามารถที่จะนำแร่โพแทส เพื่อจะมาผลิตเป็นแม่ปุ๋ยได้ จึงต้องมีการนำเข้าจากต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็น แคนาดาบ้าง เยอรมันบ้างนะครับซึ่งปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยก็นำเข้า หลายแสนตันนะครับนอกจากแม่ปุ๋ยที่ได้กล่าวมาแล้วนะครับไทยเรายังนำเข้าแม่ปุ๋ย NPK ที่เป็นปุ๋ยสำเร็จนะครับมากกว่าปีละ2ล้านตันนะครับเพื่อจะใช้ในการผลิตพืชผลทางการเกษตรโดยตรงนะครับ กลับมาคุยเรื่องราคาปุ๋ยเคมีแพงกันอีกทีนะครับ จาก ราคาวัตถุดิบ และก็แหล่งวัตถุดิบดังได้กล่าวมาข้างต้นนะครับก็โดยทั่วโลกแล้วนะครับมีการขยายพื้นที่การทำเกษตรเพิ่มขึ้นนะครับโดยยิ่งปัจจุบันนี้นะครับเป็นยุคของสถานการณ์โควิด นะครับหลายๆประเทศ ต้องการอาหารมาก จึงทำให้มีการขยายพื้นที่ในการทำการเกษตรเพิ่มขึ้น เมื่อมีการขยายพื้นที่การเกษตรเพิ่มขึ้น การใช้ปุ๋ยก็เพิ่มขึ้นนะครับเมื่อมีการใช้มาก แหล่งที่มาของ สารตั้งต้นในการทำปุ๋ย ก็ลดลงลดลงนะครับจึงด้วยนี้นะครับปุ๋ยจึงมีราคาแพง นะครับ แล้วมา กันต่อที่ประเทศไทยกันบ้างเมื่อต้นปี 2564 ที่ผ่านมานี่ปุ๋ยราคาพุ่งขึ้นสูงมากโดยเฉพาะยูเรียนะครับ ราคากระสอบละ 800-900 บาทตามที่ผมได้กล่าวมาข้างต้นนะครับก็ด้วยเหตุที่ว่ามีราคาแพงก็จากสาเหตุที่ผมได้กล่าวมาข้างต้นนะครับเพราะประเทศไทยต้องนำเข้าสารตั้งต้น ในการผลิตปุ๋ยเคมีนะครับ ยิ่งมีการใช้ ยิ่งมีการขยายพื้นที่เพาะปลูก นะครับ สารตั้งต้นเหล่านี้ก็ลดลงเรื่อยๆเพราะเป็นแหล่งที่มาจากธรรมชาติราคาก็แพงขึ้นตามนะครับ เราจะแก้ปัญหา ราคาปุ๋ยแพงได้อย่างไร ก็คงต้องหันมาใช้ ปุ๋ยอินทรีย์กันนะครับปุ๋ยอินทรีย์ก็สามารถ ใช้กับพืชได้ แต่ว่าก็ต้องใช้ในปริมาณมากนะครับแต่ที่สำคัญมากกว่าการใช้ปุ๋ยนะครับก็คือถ้าเราผลิตพืชพันธุ์ทางการเกษตรของเราได้มาตรฐาน ได้คุณภาพ แม้ราคาปุ๋ยราคาสารตั้งต้นในการผลิตปุ๋ยจะแพงเท่าไหร่เราก็ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าผลผลิตเราได้คุณภาพราคาปุ๋ยแพงผลผลิตเราก็แพงเพราะว่าเราผลิต สินค้าทางการเกษตรที่มีคุณภาพนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากถึงเกษตรกรพี่น้องเกษตรกรชาวไทย ก็ผลิต พืชผลทางการเกษตรให้ได้คุณภาพตามตลาดต้องการ ไม่ว่าปุ๋ยจะราคาแพงเท่าไหร่เราก็ยังคงอยู่ได้นะครับ ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรนะครับไม่มากก็น้อย นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ และก็อย่าลืมนะครับขอให้มีความสุขในการทำการเกษตรเช่นเคยขอบคุณครับ